สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมษครับ ดวงชะตาเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ สามสิบ มีนาเนี้ยพระราหูย้าย ซึ่งในแวดวงโหราศาสตร์ ในแวดวงของคนที่มีความเชื่อทั้งหลาย ก็จะมีความเขาเรียกว่าทั้งตื่นเต้น ทั้งตกใจนะ เพราะว่าในมุมมองของโหราศาสตร์เขาว่าราหูเนี่ยเป็นดาวร้ายนะ ในการที่จะแบบเอ้ยทำให้ชีวิตดวงชะตาใครเนี่ยโอ้โหย่ำแย่ จริงๆอ่ะดาวทุกดวงก็มีทั้งส่วนดีและส่วนไม่ดี ก่อนอื่นทำความเข้าใจกับราหูก่อนเนาะ ราหูเนี่ยไม่ใช่ดาว เป็นจุดเงานะ เงาของโลกกับดวงอาทิตย์และพระจันทร์นะ เป็นจุดเงานะครับ ฉะนั้นตัวของราหูไม่ใช่ดาว แต่เป็นจุดที่เราสมมุติขึ้น เป็นเงาจุดสมมุติ แล้วสามารถนำมาใช้ทำนายได้ นำมาใช้ในการทายได้ว่าตำแหน่งราหูในดวงชะตาของคนเนี่ย เออ มันบอกเรื่องราวบางอย่างได้ มันบอกเรื่องราวดีร้ายได้ ก็เลยเอามารวมอยู่ในดวงดาวนะ อัตเคราะห์นะครับ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับชาวนะ ลัคนาราศีเมษ เอาดวงเลยมีนาคมนะ ลัคนาราศีเมษ ราศีธาตุไฟนะครับ เป็นราศีต้นธาตุไฟ แข็งแรงรุนแรงนะ ดาวอังคารดาวประจำตัวนะครับ เป็นมหาอุด โอ้โห อยู่ในราศีมังกรนะ ราศีมังกรเนี่ยพบกัมมะ กัมมะคือการงาน ดาวประจำตัวเป็นมหาอุด มหาอุดแปลว่ายิ่งใหญ่นะครับ แข็งแรง อังคารคือกล้าแข็งขยัน ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยตอนนี้นะนะกำลังวางแผน อ่ะที่ผ่านมาจะดีจะร้ายจะเจ็บหนักจะเจ็บเบานะ จะผิดพลาด มีนานี้นะครับ จริงๆอ่ะพระอังคารเนี่ยย้ายตั้งแต่ ยี่สิบหก กุมภาแล้วนะครับ หลังวันที่ ยี่สิบหก กุมภามาเป็นต้นมาเนี่ย จนถึงเดือนมีนา เป็นช่วงจังหวะที่ท่านขยันขันแข็ง มีกำลัง อยากทำงาน อยากสร้างเนื้อสร้างตัว อยากลุยนะครับ ถือว่าดีนะครับ เหนื่อยหน่อย แต่สำเร็จ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระเสาร์นะครับ ดาวพระเสาร์ก็เป็นเกษตรมีความมั่นคง อังคารกับเสาร์เนี่ยค่อนข้างที่เป็นคู่ที่ค่อนข้างเหนื่อยลำบากอึดอัดอาจจะมีความขัดแย้งหรือก็ตามแต่ชาวลัคนาราศีเมษอย่างที่บอกอะ ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวแล้วเป็นมหาอุดแปลว่าสูงส่งแปลว่ายิ่งใหญ่ นะครับในรอบปีเนี่ย ดาวอังคารอยู่ตำแหน่งนี้ดีมาก นะเพราะเข้าภพกัมมะและที่สำคัญเป็นองค์เกณฑ์นะครับปัสสาวะทัสสะต้ององค์เกณฑ์ชีวจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้วอีกองค์สุริเยน ทรงยศ สี่สถานเลิศแล้ว ยศนั้นถึงพญานะครับ ชีวจันทร์ภูมิเมนภูมิเมนก็คืออังคารงั้นลัคนาราศีเมษมีดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารแล้วได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ เข้มแข็งนอกจากเป็นองค์เกณฑ์แล้วยังเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยอุดมแปลว่ามากเนี่ยความขยันความแข็งแกร่งความกล้าได้กล้าเสียมีมากขึ้น นะแต่เน้นการกระทำนะเพราะมันเข้าไปอยู่ในภพกัมมะแล้วดาวเสาร์เขาเป็นเกษตรแน่นอนคู่ดาวเนี่ยค่อนข้างรุนแรง เสาร์ก็เข้มแข็งเป็นเกษตรอังคารก็เป็นมหาอุดคู่นี้ค่อนข้างที่จะเป็นคู่ปะทะ อาจจะต้องมีปัญหาเหนื่อย ลำบาก งานหนักงานใหญ่ แต่ จังหวะนี้แหละครับลัคนาราศีเมษเป็นจังหวะที่จะต้องก้าวหน้าและมั่นคงแน่นอนเนื่องด้วยดาวพฤหัสเอง ก็ยังอยู่ในภพลาภะส่งกระแสถึงลัคนานะครับเริ่มต้นเดือนมาสองมีนาคมครับดาวพระพุธ ย้ายเข้าราศีมีนภพวินาศความหมายอันเนี้ยห้าสิบ ห้าสิบ เพราะว่าดาวพระพุธเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนของสหัชชะสังคมเพื่อนฝูงเห็นไหม ทำงานเพื่อนหนีหมดนะลัคนาราศีเมษอาจจะไม่ใช่หนีหรอกหมายถึงว่า ดาวสหัชชะนี่คือสังคมเพื่อนฝูงไปอยู่ภพวินาศก็แปลว่าห่างกัน นะแปลว่าห่างกันแปลว่าเออไม่ได้ติดต่อเพราะดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารก็อาจจะขาดการติดต่ออะไรไปบ้างนะเพราะอะไรเพราะตัวเองกำลังทำงานหนักกำลังได้รับงานใหญ่กำลังได้รับการมอบหมายภารกิจ ท่านที่เป็นข้าราชการท่านที่เป็นพนักงาน มาเป็นหัวหน้าเป็นอะไรก็ตามเนี่ย รับงานใหญ่รับภารกิจใหญ่นะแต่ถามว่าสู้ไหวไหมสู้ไหว เพราะช่วงนี้ไม่รู้พลังมาจากไหนนะลัคนาราศีเมษ สุดยอดนะ ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมเนี่ยเข้าไปเนี่ยมีพลังเคลื่อนไหวอ่าที่ว่าเออบางทีมันจังหวะชีวิตมันอาจจะขึ้นลงผันผวนอะไรก็ตามเนี่ยนะจังหวะนี้เป็นจังหวะเร่ง นะครับขอให้ตั้งใจนะพยายามบุกฝ่าเข้าไปรับรองสำเร็จเนี่ยเพื่อนฝูงเนี่ยมันก็ช่วงนี้จะหายไปหน่อยเพราะท่านเนี่ย บางทีเนี่ยต้องก็ต้องรักษาสุขภาพเลยนะเพราะว่าเหนื่อยนะเหนื่อยหนักทำงานเกินเวลาแน่นอนแต่ความสำเร็จมันก็ตอบแทนคุ้มค่านะครับ อ่ะ ดาวพุธและนอกจากจะเป็นดาวสังคมเพื่อนฝูงแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยอริวินาศอันนี้ความหมายดีครับอุปสรรคปัญหาหมดไปเห็นไหม งานนะงานเนี่ยมีแนวโน้มหนักมีท่าทางจะว่าต้องรับผิดชอบเยอะรับผิดชอบใหญ่ อ่าทีนี้ไอ้อุปสรรคปัญหาเนี่ยมันวินาศครับ อุปสรรคปัญหาเนี่ยมันวินาศก็ถือว่าค่อนข้างโอเค นะจริงๆสองมีนาช่วงนั้นนะอยู่ในภพลาภะก็ยังโอเคนะ อยู่ในภพลาภะพอปลายเดือนเนี่ยประมาณวันที่สิบแปดเนี่ยเข้าภพวินาศ เนี่ยจังหวะเดินดี จังหวะเดินดี นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเพื่อนฝูงสังคมโซเชียลมีเดียการติดต่อยังให้คุณอยู่ พอหลังวันที่สิบแปดไปอย่างที่บอกห่างหายไป แล้วพอวัน เรื่องของอุปสรรคปัญหามันก็หมดไปด้วยเพราะว่ามากคนก็มากความใช่ไหมโอ้โห ติดต่อสื่อสารเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยเรารับงานหนักรับผิดชอบงานเยอะก็ต้องหาคนปรึกษาให้เพื่อนช่วยหน่อยอย่างนั้นอย่างหน่อยโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจดีลงานอะไรต่างๆนานานะครับหรือแม้แต่ข้าราชการก็เถอะต้องโทรไปปรึกษาฝ่ายกฎหมายโทรไปปรึกษาฝ่ายบัญชีการเงินเนี่ยมันวุ่นวายแต่เดี๋ยวพอผ่านวันที่สิบแปดไปก็จบสวยงามนะครับย้อนนิดนึงวันที่สิบห้า สิบห้ามีนาคมพระอาทิตย์ย้ายครับเข้าสู่ราศีมีน เป็นอุจจวิราชนะอุจจวิราชราชโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็ใหม่ นะครับก็คือจุดนี้ดาวอาทิตย์ดีแต่เพียงว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าโปรเจกต์สิ่งใหม่ๆบริวาร พอวินาศแล้วเป็นไง มันก็ว่าเออไอโครงการเล็กๆน้อยๆโครงการยิบๆย่อยๆอ่ะมันต้องพับเก็บไป นะลูกน้องไม่สามารถช่วยงานได้เพราะว่าดูแล้วเนี่ย งานที่ว่างานใหญ่งานหนักงานรับผิดชอบของท่านเนี่ย มีแนวโน้มว่าต้องลุยเดี่ยวนะครับ <laughs> มีแนวโน้มว่าต้องลุยเดี่ยวเนี่ย บุตรบริวารก็เข้าวินาศหลังวันที่สิบห้ามีนา นะบริวารก็คือลูกน้องแหละคนที่ช่วยที่อะไรบางทีไม่ใช่ว่าเขาไม่ช่วยหรือเขาหนีนะบางทีมันอยู่ในฐานะที่ เราต้องทำคนเดียวอ่ะงานนี้เรารู้อยู่คนเดียวอ่ะเราต้องทำคนเดียวจับคนเดียวบางทีเออมันมือยังไม่ถึงลูกน้องมือยังไม่ถึงยังไว้ใจไม่ได้ ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรลุยไปก่อนเหนื่อยไปก่อนเพราะว่าดาวประจำตัวเป็นมหาอุด นะกำลังแรง ลัคนาราศีเมษก็เรียกว่ากำลังแรงใจมันแรงนะใจมันแรงเพราะธาตุลมรวดเร็วตัวเองก็เป็นธาตุไฟร้อนนะครับอ่ะไฮไลท์ละ สามสิบมีนา นะครับสามสิบมีนา พระราหูย้าย นะครับย้ายตีสองยี่สิบสี่นาที บอกไว้ก่อนนะย้ายคืนวันที่ยี่สิบเก้า นะและเช้าตีสองเนี่ยคืนวันที่ยี่สิบเก้าและเช้าวันที่สามสิบนะคือผ่านเที่ยงคืนมาเป็นวันที่สามสิบเนี่ยนั่นแหละเขาย้ายตอนนั้นนะไม่ใช่ว่าสามสิบมีนาเนี่ย แล้วมาย้ายตอน กลางคืนวันที่สามสิบอย่างนั้นไม่ใช่นะครับนะย้ายคืนลอยต่อวันที่ยี่สิบเก้าเข้าสู่สามสิบมีนาตีสองของวันที่สามสิบมีนา นะครับคืนก่อนหน้านะอ่ะ พระราหูย้าย ท่านตอนนี้แน่นอน ทุกอาจารย์ทุกคลิป ทุกสำนัก ก็ต้องมีคอนเทนต์นี้เข้ามานะครับแน่นอนพระราหูเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โชคลาภที่ผ่านมาอยู่ในราศีพฤษภโอ้โหรายจ่ายเยอะ นะหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่สิบกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะเขาเรียกว่าราหูล้วงทรัพย์ ก็คือเงินน่ะเข้ามาเยอะ แต่เยอะแล้วมันก็ไหลออกเยอะเช่นเดียวกันโดยเฉพาะลัคนาราศีเมษที่เกิดวันศุกร์เนี่ย อันนี้จะชัดเจนมากนะเพราะว่าอะไรราหูเป็นกาลกินีในดวง นะฉะนั้นพอเข้ามาอยู่เรือนกระดุมพระเนี่ยหลักเรื่องของทรัพย์เงินทอง เนี่ยมันจะมีปัญหา ไหลออกเยอะมากนะครับแต่รายได้ก็เข้ามามีไม่ใช่ไม่มีนะครับแต่เขาเรียกว่าแหม มันมันเสียมากกว่าได้เอางี้ดีกว่านะแต่ยังพอหมุนไปได้ยังพอหมุนไปได้ถูกไหมครับ แต่พอ สามสิบมีนาคมเนี่ยราหูมาทับลัค เนี่ยลาภะมาทับลัคนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วแหละและราหูในราศีเมษเนี่ยเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งดาวยงยศ ดาวยงยศนะครับบางคนก็บอกว่าราศีเนี่ยเมราศีเมษเนี่ยถ้าราหูเข้ามาจะได้ตำแหน่งบุญสุรา นะบุญสุราหรือบุญอสุรานะ หมายความว่าไงหมายถึงราหูจะกลับกลายเป็นดี นะเพราะอะไรเพราะหนึ่งราหูเป็นดาวธาตุลมครับ พอมาอยู่ในราศีเมษต้นธาตุธาตุไฟเนี่ยโอ้โหราหูมีกำลัง เหมือนเติมอ่ะเหมือนมาเติมเชื้อไฟอ่ะเข้าใจไหมตัวเองอ่ะเป็นลมพายุนะราหูเนี่ยเป็นลมพายุนะครับ พอเข้ามาในราศีเมษซึ่งเป็นต้นธาตุไฟแม่ธาตุไฟเนี่ยมันเหมือนได้พลังนะเขาถึงเรียกว่าดาวยงยศนะแล้วบุญสุรานี่ก็หมายถึงว่ามาอยู่ในเรือนของอังคารคู่ธาตุ เนี่ยส่งเสริมฉะนั้นราหูอยู่ในราศีเมษเนี่ยมีฤทธิ์เดชมาก นะครับ แล้วถามว่าให้คุณหรือไม่ให้คุณนะที่ฤทธิเดชอ่ะก็เขามาจากเรือนลาภะ งั้นชาวลัคนาราศีเมษมีโชคใหญ่แน่นอนนะครับบวกกับดาวประจำตัวดาวอังคารเนี่ยเห็นไหมก็เป็นมหาอุดตัวเองรับไหวนะบางทีไอ้โชคใหญ่ๆอ่ะดวงอ่อนแอรับไม่ไหว เยอะแยะเห็นไหมเคยได้ยินข่าวไหมคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ใช่ไหม แป๊บเดียวหมดหรือแป๊บเดียวก็ประสบปัญหาโชคร้ายป่วยบ้างอะไรบ้าง นะหรือชีวิตครอบครัวล้มเหลวนะพอมีทรัพย์มีเงินเข้ามา มันก็ไม่สามารถรักษาไว้ได้ด้วยเหตุปัจจัยต่างๆหรือบางคนก็ป่วย เงินได้มาเยอะก็ต้องใช้รักษาตัวเองหมดแต่ลัคนาราศีเมษไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าราหูมาจากเรือนลาภะ นะไม่ต้องกลัวนะเขาเรียกว่าค่อนข้างโอเค เอ่อคนที่จะ drop นิดเดียวเท่านั้นแหละนะก็คือชาวลัคนาราศีเมษที่เกิดวันศุกร์เพราะราหูเนี่ยเขาเป็นกาลกินีเดิมแต่กาลกินีทับลัคน์เนี่ย ข้อดีมีนะ ข้อดีคืออะไร ท่านจะเก่งฉลาด คือหัวคิดอ่ะมันจะปรับ รวดเร็วมันเหมือนกับอะไรที่ไม่เคยรู้ก็ได้รู้ อ่ามันอาจจะมีผลเสียบ้าง เช่นโอ้โหมันมันได้รับข่าวร้ายหรือบางครั้งมันจะ เป็นลักษณะของสิ่งที่ไม่เคยได้ทำก็ต้องได้ทำสิ่งที่ไม่เคยได้รู้ก็ต้องได้รู้และรู้เป็นไง ก็ต้องสู้ครับ สู้จากที่ ทำไม่เป็นกลายเป็นทำเป็นจากที่ไม่เคยรู้ กลายเป็นรู้ ฉะนั้นอย่าไปกลัวนะ นะกาลกินีมาทับลักษณ์เนี่ยครับชาวลัคนาราศีเมษที่เกิดวันศุกร์เนี่ยอย่าไปกลัว นะกาลกินีมาทับลักษณ์เนี่ย มันเจอปัญหาครับต้องบอกไว้ก่อนเจอปัญหาแต่ปัญหานั่นน่ะทำให้เราแกร่งขึ้นต่อสู้ขึ้นจากที่ไม่เคยเป็นก็เป็น อ่านะเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสรุปลัคนาราศีเมษเตรียมรับโชคได้เลยนะครับราหูเข้ามาเนี่ยถือว่าดีในช่วงนี้ยังมีเขาเรียกว่ามี ดาวพระเกต นะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าส่งเสริมกันด้วยเป็นตัวกระตุ้นพระราหูเข้ามาด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก่อนสามสิบมีนาเนี่ยคือราหูเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์มีเดชเนี่ยก่อนย้ายหลังย้ายหน้าเจ็ดหลังเจ็ด นะ บางตำราเขาก็ว่าครึ่งเดือนเลยแหละ นะฉะนั้นก็อ่าเผื่อๆไป นะก็หลังวันที่สิบห้า หลังวันที่สิบห้าแล้วก็พอวันที่สามสิบก็ไปอีกก่อนสงกรานต์ ช่วงนั้นน่ะ นะเป็นช่วงที่ คิดรอบคอบให้เยอะ ทำอะไรอย่าพึ่งบุ่มบามตัดสินใจ นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปวางแผนได้คิดได้นะครับเน้นการกระทำเน้นทำงานเน้นศึกษาเน้นหาความรู้อย่าเพิ่งตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญ นะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญเพราะราหู จังหวะย้ายเนี่ยเขาเรียกว่าราหูสาลัมนะซึ่งมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันกลับหน้ากลับหลังพลิกผันจากดีเป็นร้ายจากร้ายกันกลายเป็นดีอ่ะฉะนั้น พยายามนิ่งๆไว้ก่อนอย่าตัดสินใจในเรื่องสำคัญ ในช่วงนี้นะครับแป๊บเดียวนะก็คือ อ่ะครึ่งเดือน อ่ะสามสิบมีนาเนี่ยมันมันมันเป็นเกณฑ์หลักได้ ก็ตั้งแต่สิบห้ามีนาเลยไปจนถึงสิบสี่ สิบห้าเมษาก็สงกรานต์ นะครับประมาณนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำอะไรเลยนะก้มหน้าก้มตาทำงานไปครับไม่มีปัญหาครับนะหาเงินหาทองเพียงแต่ว่าการที่จะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งสำคัญ เช่นอะไร ซื้อบ้านซื้อรถเปลี่ยนงานย้ายงานแต่งงาน อะไรพวกนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแผนกำหนดวางไว้แล้วอันนี้ไม่มีปัญหานะนะเช่นงานแต่งงานอะไรดูลงดูฤกษ์อะไรนะแต่จริงเดือนห้าก็ ช่วงช่วงเมษช่วงเมษาเดือนห้านี่มันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับแต่งงานต้องเดือนคู่นะครับแต่งงานต้องเดือนคู่ อ่ะประมาณนี้นะครับทีนี้เขาเรียกว่ารอได้ให้รอไปก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจเพราะอะไรมันพลิกผันอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้แต่สรุปเลยลัคนาราศีเมษโชคใหญ่ นะความสำเร็จมาแล้วอย่าไปกลัวราหูเลยเมษเนี่ยชอบราหูมากและราหูก็ชอบราศีเมษมากด้วย นะตัวเองมีฤทธิ์มีเดช เพราะเข้าราศีเมษนี่แหละฉะนั้นราหูเนี่ยใจถึงพึ่งได้ถ้าเป็นคนนะใจถึงพึ่งได้ ประเภทแบบยังไงอะ ให้คือถ้าเกิดว่าเข้าราศีเมษเนี่ยราศีเมษเป็นราศีที่ให้คุณ ของราหูฉะนั้นแหม เขาเรียกว่าอะไรราหูใจดีแจกนะแจกโชคแน่นอนสำหรับลัคนาราศีเมษก็ขอให้ประสบผลสำเร็จครับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยันขันแข็งเริ่มต้นใหม่ลุย อุปสรรคปัญหาแค่ไหนก็ผ่านไปได้ราหูมาดีครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับขอให้ชาวลัคนาราศีเมษโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ